สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องมะนะนะคะ คุณครูแมวเหมียวกะเว้าเรื่องราวดีๆนะคะ จากการเป็น เอฟ ซี ของน้องมะนะ การขึ้นไลฟ์สด การขึ้นมาทักทายพ่อๆแม่ๆในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ของน้องมะนะเอง หรือ เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวเนาะค่ะ จากการเบิ่งคลิป เฮาก็มีสะพานเชื่อมต่อเนาะค่ะ ก็คือให้คุณครูแมวเหมียวมีโอกาสได้พ้อกันกับ เอฟ ซี ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นก็คือพี่ทวนรถตู้นะคะ จากบุรีรัมย์เดินทางมาสกลนครกันดีอกดีใจตั้งอกตั้งใจมาหาคุณครูแมวเหมียวมีของฝากของตอนเต็มไม้เต็มมือสู่เอ่อยังก็ทุกคนก็ต่างคนก็ต่างดีใจเนาะค่ะบ่คิดว่าจากในจอสิมาพ้อกันนอกจอเด้อพี่น้องนี่คือมิตรภาพที่ดีที่เกิดจากการเป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยเฉพาะการเป็น เอฟ ซี ของน้องมะนะนะคะ พี่น้องหลายๆคนหลายๆท่านก็ได้เจอกันกับคุณครูแมวเหมียวเพราะว่าฮักแพงบักหลาหน่อยนำกันเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศว่าพากันพ้อกันแล้วอารมณ์ความรู้สึกเป็นจังใดเอาชมเบิ่งเด้อค่ะพ่อๆแม่ๆแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งยินดีต้อนรับพี่ทวนแล้วก็ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจคุณครูแมวเหมียวจ้า อ่าสวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำกัน <laughs> พี่ทวนรถตู้เนาะค่ะ มาจากบุรีรัมย์เดินทางไกลมารับปริญญามาเจอกันโอ้แบบนี้เนาะจากในจอออกนอกจอเนาะค่ะเนาะโอ้ตัวจริงรูปหล่อเด้อรูปหล่อเด้อ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับเป็นน้ำส้มคั้นจียูครับ
มีของฝากเป็นน้ำส้มเนาะที่ อ๋อคั้นอะไรนะ
คั้นจียูน้ำส้มกูครับ
คั้นจียูอ๋อคั้นคั้นจียู
ครับ
อ๋อตั้งชื่อชื่อชื่อมันบอกคะ
ครับชื่อน้ำส้มคือน้ำส้มจียูก็คือน้ำส้มกูเลยครับ
จ้าชื่อมัน อ๋อค่ะน้ำน้ำส้มกูค่ะแต่ว่าเพิ่นให้เพาะหน่อยก็เป็น จี ยู เนาะค่ะเนาะต้องขอบคุณมากๆเอาคุณครูแม่เหมียวสุดมีเสื้อเด้อเสื้อเสื้อของคุณครูแม่เหมียวเป็นเสื้อสกลนครเด้อเดี๋ยวเด้อจะใส่กระเป๋าไว้ขึ้นกันเมื่อกี้ติดสอน กามอบให้เหมือนกันเนาะกา <laughs> โอเคดีใจ
ครับผม
ดีใจจริงๆฝากถึง เอฟซีไหมคะ
ครับขอบคุณฝากถึงเอฟซีครับผม
ฝากถึง เอฟซี ฝากถึง เอฟ ซี ว่าว่ายังไงเอ่ย
ถ้าลองเจอเจอรถตู้ที่รถตู้รักบุรีรัมย์ก็จะเจอน้ำส้มคั้นจียู
อ๋อก็เจอน้ำส้มเหมือนกันเนาะค่ะเนาะ
ครับเอาไว้ฝากครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเนาะ
เอาอาจารย์เลยครับ
ดีใจเนาะค่ะได้เจอกันฝากถึง เอฟ ซี ทุกคนว่าดีใจว่าเราอยู่ในจอแล้วเราออกมานอกจอมาเจอกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับมีสติ๊กเกอร์
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวคุณครูเดี๋ยวคุณครูขอวางก่อนขอวางก่อนขอวางก่อนเด้อนี่ได้แล้วได้แล้วโอ้ตั้งเยอะตั้งแยะเลยเนาะค่ะแล้วตั้งเยอะตั้งแยะเนาะค่ะเนาะ ตั้งเยอะตั้งแยะเด้อเดี๋ยวกลับ อันนี้คืออะไรนะคะ
คือมาจากสระแก้วครับ
เอาใหม่เนาะค่ะเนาะเอาใหม่อะค่ะอะไรนะคะ
คือวัตถุมงคลที่เช่ามาจากวัดที่สระแก้วครับ
อ๋อวัดที่สระแก้วใช่ไหมคะเอามาฝากให้คุณ
ครับ วัด ชื่อวัดเอ่ออะไรผมก็จำไม่ได้ที่รถของสิริพรอำไพพงษ์อำไพพงษ์ไป ไปไปทำบุญที่นั่นประจำอะครับ
อ๋อค่ะค่ะเนาะเดี๋ยวคุณครูเข้าไปค้นในเน็ตดูเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ได้คุ้มครองคุณครูแมวเหมียวเนาะ
ครับ
<laughs> กับพี่มุกวรพงศ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดีใจเนาะค่ะอ่าบุรีรัมย์ไม่ได้พูดภาษาอีสานเนาะเป็นภาษาเหมือนอ่า
โคราชครับ
อ่าเป็นเหมือนคล้ายๆโคราชเนาะค่ะ โอ้นะคะจะขอบคุณค่ะค่ะ
แต่อันนี้ไม่ต้อง
อันนี้คืออะไรอะคะอ๋อบุรีอ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ได้เหมือนกันขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ อันนี้มันก็โอ้กลับหัวกลับหัวนะคะ โอเคค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ครูแม่เหมียวก็ติดตามอ่าพี่ทวนมาถึงอ่าพระธาตุเชิงชุมเนาะค่ะ มาไหว้พระธาตุอีกครั้งหนึ่งเป็นอ่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่คู่บ้านคู่เมืองของสกลนครนะคะ ขอพรขออ่ากำลังใจกับเพื่อนได้เด้อค่ะเด้อ <laughs> มีโอกาสได้เจอรู้จักเพิ่มขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค ค่ะหลังจากที่พี่ทวนเพิ่นเนาะค่ะมาเยี่ยมคุณครูแม่เหมียวอยู่สักทางอ่าสกลนครมื้อนี้นะคะพี่ทวนเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ยอมได้เพิ่นก็ติดตาม แล้วก็ติดต่อเพื่อที่จะพ้อกันกับพี่มุกวรพงษ์คู่หูดูโอของคุณครูแมวเหมียว ตอนนี้กำลังเดินทางไปพ้อกันอยู่เด้อค่ะ พวกเฮาทั้งครูแมวเหมียวแล้วก็มุกวรพงษ์นะคะคู่หูดูโอมุกแมวคนทำเพลงก็ยินดีต้อนรับเสมอแล้วก็ยินดีต้อนรับพ่อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี น้องมะนะที่จะเดินทางมาสกลนครก็บอกคุณครูแมวเหมียวได้นะคะ ไปพ้อกันไหมแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านมาให้กำลังใจดีใจที่เป็น เอฟ ซี นำกันมีสะพานเชื่อมต่อให้เฮาได้พ้อได้พบกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ จากการเป็น เอฟ ซี หมอลำนำกันเด้อจะดีใจแล้วก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะมีพ่อพ่อแม่แม่มาเยี่ยมคุณครูแม่เหมียวอยู่เมืองสกลนคร ไปบ้านบักหลามานะหน่อยนะคะ ก็ยินดีที่จะพาไปเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ